ผมสวยอย่างปุ้ยแป้งใครหลายคนเคยถามว่าทำยังไงถึงจะมีผมสวยขนาดนี้ วันนี้ค่ะปุ้ยแป้งพร้อมจะมาเฉลยเคล็ดลับให้กับทุกคนแล้ว ไปติดตามกันนะคะ
เริ่มต้นกันที่ตัวแชมพูของเขากันก่อนเลยนะคะ แชมพูตัวนี้ค่ะสามารถใช้ขณะผมเปียกนะคะ นวดเบาๆจนเกิดฟอง ให้ทั่วเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะค่ะ ตัวนี้บำรุงกันตั้งแต่ขั้นตอนการสระผมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ มาต่อกันอีกหนึ่งตัวค่ะ กับตัวนี้ของเราเลยเป็น Hair Biotin Almond Treatment ค่ะ ตัวนี้เพื่อนๆแค่ชโลมให้ทั่วศีรษะนะคะ นวดบริเวณปลายผมค่ะ เนื้อครีมทิ้งไว้ 10-15 นาทีเท่านั้น
นี่เลยค่ะ คู่หูผมสวยของปุ้ยแป้งค่ะ กับนี่เลย Carebeau Fantasy Biotin and Almond Shampoo และ Carebeau Fantasy Biotin and Almond Hair Treatment ค่ะ คู่หูตัวนี้ที่ทำให้แป้งมีผมสวยนะคะ เพราะว่าเขามี almond oil ค่ะ ตัวนี้เป็นสารสกัดออร์แกนิกนะคะ ช่วยเคลือบหนังศีรษะของเราให้มีความชุ่มชื้นค่ะ ที่สำคัญนะ ใครที่ทำสีผมเนี่ยรับรองว่าถูกใจแน่นอน เพราะว่าเขาจะเคลือบสีผมของเราให้สวยเงางามแล้วก็ติดทนค่ะ รวมถึงเขามี silk protein ด้วยนะคะ ตัว silk protein เนี่ยจะทำให้ผมของเราสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็เงางาม รวมไปถึงมีโปรวิตามิน B5 ค่ะ จะทำให้ผมของเรานุ่มน่าสัมผัสมากๆเลยและภาพดีเป็นที่สุดเลยค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ กับนี่เลยไบโอตินบริสุทธิ์ค่ะ 99.9%เลย จะทำให้ผมของเราเนี่ยแข็งแรงเงางามนะคะ เรียกได้ว่าสวยตั้งแต่โคนจรดปลายผมเลยค่ะ เพื่อนๆไปลองกันดูนะ รับรองว่ารักแน่นอนค่ะ